ถั่วเหลืองเองครับนี่ไงไอ้เหี้ยที่กูไปตามดู repost เขาอ่ะ
คนดังเหรอ
ใช่ใช่ที่กูไปตามดู repost อ่ะ
อ้าวหวานใจอะไรเนี่ย
โอ้ยหัวใจอะไรวะ
เพอเจอร์
เพอเจออะไรต่อเพลง
ใครคนไหนมาทักว่าอะไร
ตอบอะไรนะอู้หันใจพี่ก็พิมพ์ตอบไปอะไรนี่แหละ
คนอื่นเลยครับคนอื่นเลย
บอกแล้วอย่ามีแฟนเลยมีแฟนแล้วลำบากใจก็ไม่ต้องมี อยู่โสดเป็นเพื่อนน้องนี่
กูรู้ละใครเยี่ยทุนเลย เราทำคลิปหรอ
ใช่มาทำคลิป
อู้มันเจอในย่านเฉย stream อยู่ปะเนี่ย
บิด stream ครับ
พี่เคยขัดปะครับจรวดอ่ะพี่ต้องขัดบ่อยๆนะครับเพื่อความเงาและความงาม
เป็นคนทำความสะอาด
อู้หวานใจเธอเป็นคนที่ไหนปากถั่วเหลือง
เสียงเพี้ยนนึกว่าเสียงรถไถ
อะไรอันนี้อะไรอู้หวานใจอู้หวานใจอีหยัง
เอานายถั่วเหลืองทำคลิปอีกแล้ว
ผมร้องไม่เป็นพี่ FC พี่
ขอบคุณครับ